เอ้ยพอแล้ว
อีกข้างหนึ่ง ที่บุคา มีปีก
โอ้ยพอรู้ว่าเขาถ่ายอยู่ร้องเพลง
ด้วย ให้ให้ไปให้ให้ไป คิดคิดได้ ด้วยด้วยหยดหยุดนะหยด หยดหยดนะหยด หยดนะ โอ้ โห ตากา
ความมีรถที่อย่างนั้น
ทำเสียง
โคตร ปั๊มด้วยได้ล่ะ แม่ว่ามันปั๊ม
ปั๊มก็ข้างเหรอนะ มันมีอันนี้ด้วย มันมีเซเว่นด้วยปั๊มเมื่อกี้เนี้ย มีกับมีอาหาร
ทำเสียงดูหนังสี ไอ
คือร้องนะ
ไอ ทำเสียงดูหนัง
ดูบ่อยติดน้ำเสียง บุกทำเสือก็เจอนางเสือ เอาร้องต่อ
เขาจะจะมาได้อะไร
ฮะ ตายด้วย
เตะ
อ๋อ ตายด้วย
ตากองตายังเกียน
ฮะ
ตายก็ตายอย่างเขียด
<laughs> อย่างเกลียดโอ้
อ๋อ
ยังที่ยังเจน
ตายก็ตายอย่างเขียด
แต่ก็ตายอย่างเกียดตีเย็น
บุกถ้ำ เขียนวิจารณ์
<laughs> เกลียด
บุกถ้ำเสือให้นะหญิงฟังใหม่ดิลูก
เกลียดพี่เจ
ทำเสียงจูรังเสียแต่ก็ตายกี่
ลองไปดูไปที่เราได้หมด
แต่ก็ตายอย่างเกียด
พูดเบา
พวกเสียงดัง
ๆพูดเบา
อืม
พูดเสียงดังที่ถึงได้ยินเนาะ เฮ็ด
ไม่เอาไม่เอา
ทำเสือ
บุกทำเสือ
ไม่ต้องอะไรกัน
<laughs> บุกทำเสือก็คือ
ตั้งอะไรนะ
ตอนนี้กำลังแสดงไง
เจอนางเสือ
กำลังเล่นละครอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ อ่อย เราเถื่อนนะ
ไม่มีทาง ให้ยาสับตับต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 ับตับ
ตายก็ยังจะเกลียดเกลียดพี่แจน
ใจ
อย่างเกลียด
จุ๊บเพียงแก่แม่ เพียงแก่มีไหมแม่
นี่น้องเก๋ต้องพูดเยอะๆ มันจะได้มีเยอะ
บุกทำเสียงเจอนางเสือไม่มีทางเลี้ยวเลยแต่เธอ บุกทำเรื่องแก้มังเสือ ไม่มีทางให้เดียวเลยไป
หอยชุดจน
ถ้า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 เสียใจก็ใจเจ็บ
อะไรนะ สุดท้ายให้เกียรติขอสู้จนสุดท้ายให้เกียรติอะไรก็ไม่รู้อะ
อ้าวอ้าว
ว้าอ้าวจ้าตั้งตั้งตั้งอ้าวครับ
รักนะ รักนะครับให้ฟังก่อน
รักนะคะคนดี
ไม่ไม่
ฟังนะครับก่อนเร็วพี่จุนใจไม่ต้องร้องพี่จุนเจร้องเพราะ
ของฉัน
แล้วนะครับชิดู
เออ
เอาร้อนรักนะคะก่อน
อ๋อ อ๋อ ร้องไม่เป็นแล้ว
เป็ดเก้าเก้า
เอาบอกเลย
กระต่ายสิ
เป็ดเก้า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 
ฉันเป็นกระต่ายสิ
มาร้องเพลง
นะ
ไม่เอา
เนี่ย
แล้ว
บุกทำเสือก็เจอนางเสือไม่มี
โอ๊ย
ทาง
จะพ้น
ให้เหลือลอยไป
เหรอ
ขาเสื้อกันนาทีเดือดท้ายเราก็ตายอย่างเดียว
เกลียดอะไรเกลียด เกลียด
เพียงเข้ามาต้องตาย
เพราะว่าตายก็ตายไว้เกียรติ ว่าอย่าง
ตายก็ตายด้วยเกียรติ
อันนี้
ด้วยเกียรติด้วยเกียรติด้วยกัน ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน ด้วยด้วย
น้องเจดน้องเจดเมื่อวานนี้น้องเจดเห็นป้าต๋อมป้าต๋อมบอกว่ายังไงลูก
หลายปีคนละ
ผมบอก
ข้าวหนาไม่หลายปีคนละยังเป็นแสบอยู่เขาละ
มันจะข้ามก่อน พี่จิมบอกมันจะข้ามก่อน ต้องบอกสวัสดีครับ
ป้าต๋อม
ได้
ป้าต๋อมบอกว่าหอมแก้มหน่อย
ครับ
น้องแกน้องแกปาด
เบรกทำไมอ่ะให้รางวัลตุ๊กตาทองคือกัน
พาใครแม่พาใครแม่
อืม
เบรกทำไม
พาใคร
แกเป็น
อ่ะ
แม่
หนึ่งในหนึ่งคนที่จะได้เหมือนกันนั่นแหละ
พาใครแม่พาใครแม่
โอ้ยบ้านหลังนี้
อืม
พาใครแม่
คือมีแต่คนเก่งๆแต่เนาะ
ไม่ไม่รู้ลูก
พาใคร
ใครยายอ้อยเป็นอะไรเนี่ยยายอ้อยทำไม
แม่มันเคยมา มากันสาม
ของปู่กับย่าแต่ว่าจำได้อยู่ที
กูกับยาเคยมา
โอ้ยป้าอ้อยก็เคยมา
แล้วก็เป็นเอ็นใจเอ็นใจเอ็นซีโอกลับมาแต่แต่เอ็น ตำเสือ
แม่ก็จะถามเองตัวเนาะ
ถามยังไงครับยังคนแล้วก็สิเป็นอย่าง
ไม่โอ๊ยไม่ถ่ายอย่าง
เออ
ไม่อยากถามแท้
นี้
ไม่ถ่ายแล้ว